สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ หลังจากห่างหายกันไปหลายวันเนาะ วันนี้กลับมาแหมแล้วครับ กับเมนูคั่วเห็ดหล่มครับ วันนี้ได้เห็ดหล่มสดๆ ใหม่ๆ มาครับ วันนี้จะคั่วเหมาะๆ หอมๆ สักกำก่อนครับ ก่อนอื่นเฮามาเตรียมเครื่องกันเนาะ มีพริกเนาะ หอมขาว หอมแดง จะไคร้ครับ เดี๋ยวกะปิก็เติมไปเนาะ อันดับแรกก็เอามาตำเลยครับ ตำเครื่องตำครัวให้มันเข้ากันก่อนเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ กะปิจะไปขาดเด้อ ลืมขาดมันบ่ได้เด้อครับ เพื่อความหอม มาตั้งกระทะตั้งน้ำมันครับ เอาน้ำพริกลงไปคั่วไปผัดหื้อหอมๆ สักหน่อยก่อนท่านผู้ชม แล้วเอาหมูสับครับ ใผมีหมูสับ หมูติ่น หมูชิ้นเนี่ยก็เอาลงไปเลยครับ คั่วผัดใส่กันนี่ครับ เอาละครับ กำนี้ก็เอาเห็ดลงครับ จิ๊นหมูสุก เห็ดลงครับ เห็ดใหม่ๆ เลยครับ สดๆ เลยครับ เป็นเห็ดหล่มครับ กำนั้นก็ปรุงรสเหียสักหน้อยหนึ่งครับ เอาน้ำป๋าลงไป ผงปรุงรสลงไป แล้วก็น้ำป๋าฮ้าเหยาะเหียน้อยนะครับ ใผตี้บ่ชอบป๋าฮ้าใส่กะปิแล้วก็แล้วไป บ่เป็นหยังนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ปรุงหมอกเอี้ยครับ นี่เอาผักจีต้นหอมโรยหน้าเหียสักหน่อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ คั่วเห็ดหล่มครับท่านผู้ชมครับ วันนี้หอมโซะๆ